ห้ามซื้อคอนแทคเลนส์ที่ไม่มีสิ่งนี้อยู่บนฉลากคอนแทคเลนส์เด็ดขาดค่ะ ไม่ว่าจะซื้อออนไลน์หรือว่าออฟไลน์นะคะ เพราะว่านี่คือคำเตือนครั้งสุดท้ายนะคะ จาก FEELING EYE HEALTH MASTER ผู้เชี่ยวชาญทางด้านคอนแทคเลนส์และสุขภาพตาหนึ่งเดียวในประเทศไทยค่ะ ที่ทำคลิปสอนเกี่ยวกับสุขภาพตานะคะ แล้วก็มีนักเรียนแล้วก็ผู้ชมเกินกว่า 1 ล้านคนค่ะ เพราะว่าสำคัญมากๆเลยสำหรับผู้ที่สวมใส่คอนแทคเลนส์เนาะไหนใครใส่คอนแทคเลนส์อยู่รีบไปหยิบคอนแทคเลนส์ของตัวเองนะคะ มาเช็คไปพร้อมๆกันเลยว่ามีสิ่งนี้อยู่บนฉลากหรือเปล่าค่ะ ไหนใครพร้อมจะเรียนแล้วบ้าง ไหนใครพร้อมจะเรียนแล้วเดี๋ยวเราแชร์คลิปนี้แล้วก็ไปเรียนกันค่ะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยการซื้อคอนแทคเลนส์เป็นอะไรที่ซื้อค่อนข้างง่ายนะคะ แล้วก็สำคัญมากๆสำหรับนักเรียนบางคนที่จำเป็นต้องใส่คอนแทคเลนส์ใช่ไหม แต่ว่าอย่างที่เราเห็นเนาะว่าในประเทศไทยเนี่ยกฎหมายการซื้อคอนแทคเลนส์ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือว่าออนไลน์เนี่ยค่อนข้างจะมีช่องโหว่อยู่เยอะมาก ซึ่งมันก็จะมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะ ซึ่งข้อเสียเนี่ยจะไปตกอยู่กับผู้บริโภคนะคะ ที่มีข้อมูลนะคะ หรือว่าเรียนรู้เกี่ยวกับคอนแทคเลนส์เนี่ยไม่เพียงพอ แต่ว่าไม่เป็นไรคุณมาเจอใคร คุณมาเจอครูฟิวลิ่งแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวเลย โอเค เราหยิบคอนแทคเลนส์ของเรานะคะ หรือว่ากล่องคอนแทคเลนส์ของเรานะมาเช็คดูค่ะว่ามีสิ่งนี้อยู่บนตลับไหมนั่นก็คือแทนแดนแดนสัญลักษณ์จากอย.ไทยนะคะ อันนี้ครูฟิวลิ่งปิดยี่ห้อแล้วก็เขียนคำว่าอย.ไทยนะ เพราะว่ากันกฎหมายนะคะ เรื่องโฆษณาเครื่องมือแพทย์ชนิดพิเศษที่แบบว่าไม่ได้รับอนุญาตเนาะแต่ครูก็อยากมาสอนก็ซุ่มๆเสี่ยมๆตุ้มๆต่อมๆเพราะอย่างที่บอกเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยเพราะว่าสำหรับนักเรียนบางคนเนี่ยที่ซื้อคอนแทคเลนส์แล้วยังมีความรู้เกี่ยวกับคอนแทคเลนส์ที่ถูกต้องเนี่ยน้อยมากๆเลยจำเป็นที่ครูจะต้องมาสอนให้ถูกต้องค่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูของจริงกันนะคะ ว่าสัญลักษณ์ที่ถูกต้องเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวฟิวลิ่งขอกลับด้านนะ สัญลักษณ์ที่สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับการซื้อคอนแทคเลนส์ก็คือสิ่งนี้นะคะ เป็นเครื่องหมายนะคะ สัญลักษณ์จากอย.เกี่ยวกับเครื่องมือแพทย์นะคะ ก็จะมีตัวเลขมาให้นี่ซึ่งนักเรียนนะคะสามารถเอาตัวเลขนี้เนี่ยไปเช็คได้กับเว็บไซต์ของอย.เลยค่ะ ว่าเป็นเลขจริงไหมนะคะ เดี๋ยวฟิวลิ่งจะแปะลิงก์ของอย.ไว้ให้สำหรับนักเรียนไปเช็คค่ะ นักเรียนทุกคนคะหรือว่าผู้ที่สวมใส่คอนแทคเลนส์ครูฟิวลิ่งนะคะ ขอร้อง please ได้โปรดนะคะ เพราะมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากในการที่จะซื้อคอนแทคเลนส์ใส่เนาะให้เลือกคอนแทคเลนส์ที่มีอะไร ให้เลือกคอนแทคเลนส์ที่มีสัญลักษณ์จากอย.เท่านั้นค่ะ เพราะว่าปลอดภัยที่สุดนะ จริงๆเนี่ยมันจะต้องมีเอกสารอย่างอื่นบนฉลากด้วยนะคะ เดี๋ยวฟิวลิ่งจะแปะรายละเอียดจากอย.ไว้ที่ใต้ description ข้างล่างนี้นะคะ นักเรียนนะคะ สามารถไปเช็คได้เลยค่ะ และสำหรับนักเรียนและผู้ที่สวมใส่คอนแทคเลนส์ทุกท่านนะคะ ใครที่อยากจะอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพตาแล้วก็คอนแทคเลนส์นะคะ อย่าลืมเช็คให้ชัวร์ก่อนเลยว่าได้กดปุ่มติดตามนะคะ แล้วก็กด See First ให้ครูฟิวลิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ แบบนี้ค่ะ และสำหรับวันนี้ครูฟิวลิ่ง Eye Health Master ผู้เชี่ยวชาญทางด้านคอนแทคเลนส์และสุขภาพตาต้องลาไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย